ความชุ่ยของกองทัพอเมริกาในสงครามโลกกับการใช้เพชฌฆาตที่แขวนคอนักโทษไม่เป็น ในภาพจำของเราคนที่เป็นเพชฌฆาตมืออาชีพเมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมือ เขาเหล่านี้เนี่ยก็จะจริงจังกับการประหารทุกขั้นระเบียบนิ้ว เพื่อให้นักโทษที่ถูกประหารนั้นไปสู่สุคติโดยที่ไม่ทรมาน ถือเป็นหนึ่งในจรรยาบรรณที่ปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดของสายอาชีพนี้ตลอดมา ถึงแม้ว่าเราจะเปรียบเทียบดูไม่ออก เพราะในเวลาปกติ พวกเขาก็เป็นคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตแบบเราทั่วไป ไม่ได้ใช้ชีวิตโดดเด่นหรือว่าแปลกแยกจากคนอื่นอะไร แต่ทว่ามีเพชฌฆาตอยู่รายหนึ่งที่โดดเด่นกว่าใคร ทั้งบุคลิกและก็ประวัติการทำงานที่เรียกได้ว่าเป็นถึงระดับตำนาน นี่คือเรื่องราวความบังเอิญของเพชฌฆาตที่โดดเด่นที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่มีนามว่า จอห์น ซี วูดครับ จอห์น แคลเรน วูด หรือว่า จอห์น ซี วูด เกิดเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เมืองวิชิตา รัฐเคนซัส สหรัฐอเมริกา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ตอนอายุได้ สิบแปด วูดก็ได้สมัครเข้ากองทัพเรือสหรัฐ แต่ทำได้ไม่นานก็โดนปลดประจำการอย่างรวดเร็ว เพราะวูดเนี่ยไม่ได้โผล่ไปทำงานเลย ส่งผลให้วูดเนี่ยโดนเรียกตัวเข้าตรวจสอบอาการทางจิต แล้วก็ได้รับการวินิจฉัยว่าวูดเนี่ยมีอาการของโรคบุคลิกภาพผิดปกติแบบต่อต้านสังคม โดยไม่มีภาวะวิกลจริต ซึ่งเมื่อทุกคนรู้อาการแล้วเนี่ยวูดก็โดนปลดจากการเป็นทหาร โดยที่ยังทำงานได้ไม่ถึง ห้า เดือนเลยด้วยซ้ำ หลังจบอาชีพทหารเนี่ยวูดก็ทำงานเป็นกรรมกรก่อสร้างแล้วก็งานพาร์ทไทม์ในร้านอาหารสัตว์ไปวันๆ จนกระทั่งเมื่อสหรัฐเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองอย่างเป็นทางการ วูดก็ได้ถูกเกณฑ์เข้าไปในกองทัพบกสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ถึงแม้ว่ากองทัพบกสหรัฐจะรู้ถึงประวัติเรื่องบุคลิกภาพผิดปกติของวูด แต่กองทัพก็เลือกที่จะปล่อยเบลอแล้วก็ส่งวูดไปอยู่กับหน่วยทหารช่าง ลงบนหาดนอร์มังดีในวันที่ หก มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเลอะเทอะที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ครับ คือปกติแล้วตามข้อตกลงระหว่างสหรัฐกับอังกฤษ หากมีทหารอเมริกันทำความผิดบนดินแดนอังกฤษ การตัดสินคดีความทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ในอำนาจของตุลาการอังกฤษ แต่ทว่าหากกองทัพสหรัฐอยู่บนแผ่นดินฝรั่งเศส ศาลทหารของสหรัฐจำเป็นต้องทำการพิพากษาคดีเอง โดยกองทัพสหรัฐก็ได้ประกาศหาตำแหน่งเพชฌฆาต แต่ด้วยความชุ่ยของกองทัพเนี่ยแทนที่จะมองหาเพชฌฆาตมืออาชีพ กองทัพเนี่ยดันเลือกไปถามหาจากทหารธรรมดาว่าหนุ่มๆไหนใครเคยเป็นเพชฌฆาตบ้าง เมื่อวูดได้ยินปุ๊บเนี่ยก็ไม่รอช้าอาสารับหน้าที่เพชฌฆาตทันที โดยวูดได้โม้กับกองทัพว่าตัวเองเนี่ยเคยเป็นผู้ช่วยเพชฌฆาตมาก่อน มีประสบการณ์เคยรับผิดชอบการประหารชีวิตแขวนคอนักโทษคดีร้ายแรงถึง สอง เคสในเท็กซัส และอีก สอง เคสในโอลาฮามา ซึ่งกองทัพเนี่ยก็โดนหลอกง่ายๆอย่างนั้นแหละ รับวูดเข้ามารับหน้าที่เป็นเพชฌฆาตทันที ซึ่งรายงานของกองทัพเนี่ยก็ได้มีบันทึกว่าในบรรดานักโทษที่วูดแขวนคอนั้นเกือบทุกรายไม่ได้เสียชีวิตทันทีจากอาการคอหัก แต่เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจเพราะเชือกรัดหลอดลมซะมากกว่า โดยตลอดปี หนึ่งเก้าสี่สี่ ถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า วูดแขวนคอนักโทษทหารอเมริกันไปถึง สามสิบสี่ นายในฝรั่งเศส ซึ่งมีนักโทษถึง สิบเอ็ด นาย เสียชีวิตจากการห้อยโหนและก็ขาดอากาศหายใจอย่างทรมาน ขณะโดนวูดแขวนคอ แต่กองทัพก็เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ต่อมาในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งเก้าสี่ห้า วูดก็ได้เริ่มแขวนคอนักโทษชาวเยอรมันหลายราย ซึ่งความบรรลัยต่อมาก็คือ ผลงานของวูดเนี่ยก็ดันไปเตะตาเสนาธิการทหารอเมริกันคนหนึ่งที่ต้องการเพชฌฆาตมาทำหน้าที่ในการพิจารณาคดีครั้งใหญ่พอดี ซึ่งการพิจารณาคดีที่ว่านี้เนี่ยคือการพิจารณาคดีนูเรมเบิร์ก การพิพากษาพิจารณาคดีอาญาสงครามบุคคลระดับสูงของพรรคและก็กองทัพนาซีที่จัดโดยฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งผู้สื่อข่าวจากไทม์ก็ได้เข้าไปเป็นหนึ่งในพยานของการพิจารณาคดีและก็ประหารชีวิตครั้งนี้ด้วย โดยผู้สื่อข่าวเนี่ยได้สังเกตถึงความผิดปกติหลายอย่างที่มีในช่วงแขวนคอนักโทษซึ่งมีรายงานว่านักข่าวเนี่ยได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงร่างของนักโทษหลายรายเนี่ยกระแทกกับกำแพงไปมา นักข่าวจึงเริ่มสงสัยว่าเพชฌฆาตของสหรัฐนั้นเป็นมืออาชีพจริงๆหรือเปล่า โดยหนึ่งในประเด็นที่เป็นที่กล่าวขวัญกันมากที่สุดเนี่ยก็คือการแขวนคอจอมพลวิลเฮมไคเทลที่เกิดการผิดพลาดอย่างรุนแรงเพราะไคเทลไม่ได้เสียชีวิตในทันทีการวางตำแหน่งเชือกที่ไม่ถูกต้องทำให้หัวของไคเทลกระแทกเข้ากับกำแพงข้างๆอย่างจัง เชือกไม่สามารถกระตุกกระดูกคอให้หักได้ในทันที และนักโทษก็ไม่ได้เสียชีวิตในทันทีด้วย โดยมีรายงานว่าไคเทลเนี่ยต้องห้อยโหนบนเชือกเส้นเดียวกลางอากาศไปมาด้วยความทุกข์ทรมานถึง ยี่สิบแปด นาที ก่อนที่จะเสียชีวิตด้วยการขาดอากาศหายใจในที่สุด ถึงจะมีรายงานแบบนั้นออกมา แต่โฆษกของกองทัพบกสหรัฐก็ออกมาแถลงการปกป้องวูดว่าวูดเนี่ยแขวนคออาชญากรสงครามพวกนั้น สิบ คนได้ภายใน หนึ่งร้อยสาม นาที ซึ่งมันเป็นอะไรที่เร็วมากๆ และไม่เคยมีเพชฌฆาตคนไหนแขวนคอนักโทษได้ perfect เท่าวูดมาก่อน ในช่วงเวลานั้นวูดกลายเป็นดาวดังจากการเป็นเพชฌฆาตแขวนคอนักโทษในการพิจารณาคดีโด่งดังที่สุดในศตวรรษสำนักข่าวและก็รายการทีวีมากมายเนี่ยต่างพยายามชวนวูดเข้ามาร่วมรายการเพื่อต้องการเรียกยอดเรตติ้งแต่เรื่องราวเบื้องหลังและความผิดพลาดของวูดก็ไม่ได้มีการตีแผ่จนเวลาผ่านไปนานหลายสิบปีทีเดียวกว่าจะมีคนเริ่มเอะใจแล้วเริ่มศึกษากันอย่างจริงจังว่าจริงๆแล้วจอห์น ซี วูดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เพชฌฆาตตัวจริงก็ได้แต่เป็นแค่ จี ไอ ที่โชคดีบังเอิญผ่านทางมาและไต่ขึ้นไปโดยที่ไม่มีใครสงสัยและก็เอะใจใดๆเลยโดยหลังจากการพิจารณาคดีจบลงวูดก็ให้สัมภาษณ์ลงหนังสือพิมพ์จนบทสัมภาษณ์นั้นโด่งดังไปทั่วโลกโดยวูดเนี่ยกล่าวว่าผมภูมิใจมากกับการได้แขวนคอนาซีสิบคนนั้นผมไม่ได้ประหม่าอะไรคนร่วมงานผมหลายคนไม่กล้าพอที่จะทำอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำใครสักคนต้องทำมันและผมได้งานเพชฌฆาตมาโดยบังเอิญนั่นเอง หลังจากเรื่องราวทั้งหมดจบลงวูดได้ใช้ชื่อเสียงจากการเป็นเพชฌฆาตแบบฟลุกๆในการพิจารณาคดีนูเรมเบิร์กจนได้เข้าทำงานเพชฌฆาตเป็นมืออาชีพจริงจังซึ่งวูดเนี่ยย้ำอีกว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยแขวนคอนักโทษจำนวนมากกว่าที่มีการบันทึกจริงๆเป็นเท่าตัวเลยด้วยซ้ำแต่ชีวิตของวูดก็ไม่ได้ยืนยาวนักเพราะวูดเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไฟฟ้าช็อตขณะทำการซ่อมอุปกรณ์ไฟฉายของวิศวกรณค่ายกรมทหารช่างที่ เจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ขณะที่มีอายุได้ สามสิบเก้า ปีเรียกได้ว่าชีวิตของชายคนนี้เนี่ยเต็มไปด้วยคำว่าดวงพาไปเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตเลย เกร็ดความรู้เพิ่มเติมครับศาสตร์ของการแขวนคอนั้นมีหลักการและก็ข้อปฏิบัติที่ชัดเจนโดยเฉพาะหลักการแขวนคอในการพิจารณาคดีนูเรมเบิร์กที่แขวนโดยเพชฌฆาตอเมริกันและก็อังกฤษจะใช้หลักการการแขวนคอที่เรียกว่า standard drop หรือการแขวนคอแบบมาตรฐานซึ่งมีหลักการทางฟิสิกส์มารองรับโดยนำเชือกมาพันรอบบริเวณคอของนักโทษแล้วปล่อยลงมาในความสูงที่ไม่ต่ำกว่า ห้า เมตรอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลกและก็น้ำหนักของนักโทษที่ร่วงลงมาอย่างรวดเร็วเชือกจะกระตุกอย่างรุนแรงในขณะที่นักโทษกำลังทิ้งดิ่งด้วยความเร็วสูงและผลของการที่เชือกกระตุกอย่างรุนแรงเนี่ยนักโทษจะเสียชีวิตโดยไม่รู้สึกเจ็บปวดแล้วก็มีมนุษยธรรมมากกว่า หากคลิปถูกใจก็ฝากกด subscribe ให้ Valor Tactical ด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมงานไฟแรงแบบเดือดจัดๆและจะลุยพัฒนาคอนเทนต์ให้มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับปุ่ม sub ที่ทุกท่านกดให้เลยทีเดียวครับขอบคุณมากครับ